สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับวันหยุดวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะมารอรับลูกชายกลับจากที่โรงเรียนค่ะ นานๆจะมารับทีนะคะ เนื่องจากว่าติดงานนะคะ วันนี้เป็นวันลาของแม่ค่ะ แม่ก็เลยมารับลูกชายค่ะ เมื่อวานมารับแล้วเขาดีใจมากๆ เดี๋ยวนี้รับเสร็จแล้วเราก็จะพาไปกินของอร่อยๆกันค่ะ เดี๋ยวลองติดตามกันนะคะว่าเราจะพาไปกินอะไร ค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันในวันนี้นั่นก็คือร้านบิงซูคอนเนอร์ at อุทัยธานีนั่นเองค่ะ นี่รับเด็กเสร็จแล้วนะคะ มานี่เลยค่ะบิงซูคอนเนอร์ บิงซูคอนเนอร์ในจังหวัดอุทัยธานีนะคะ มาแล้วค่ะอยู่ในร้านบิงซูกันนะคะ ชอบกินมากค่ะอยากฟัง ชอบกินปะ ไม่ได้มากินนานแล้วเนาะ มีตัวการ์ตูนตัวน่ารักน่ารักด้วย เขาเรียกอะไรกันบ้างเนี่ยมิวแม่ไม่รู้จักสักตัว ตัวนี้เรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ ตัวเนี้ย ฮะ รู้จักปะ มีมุมนี้ด้วยมุมนี้น่ารัก อืม สวย อืม สิกมัน อ่า อยากกินนี้กินเขาอยากกินตรงไหนดีอ่ะเขาขอกินสตรอเบอรี่ได้ป่ะ ก็กินต้องกินนี้ด้วยที่สตรอเบอรี่อย่างเดียวมัน มันก็จะแบบเปรี้ยวๆไง อร่อยมากๆ หวาน มันก็เลยแบบ เย็นชื่นใจ
นี่ไม่ใช่คลิป ASMR
มาทานด้วยกันนะคะ สตรอเบอรี่แบบหวานอะหวานฉ่ำ
อีกหน่อยเป็น ASMR แล้วนะ
ฮะ
ASMR
คืออะไร ASMR
การกิน ยั่ว
อีกไปเป็นพี่อีทอีแหลกไหม แค่นี้ก็ตัวจะแตกแล้ว ถ้าไปเป็นพี่อีทอีแหลก นี่ก็มีโอ้ยเจลลี่มาให้ <laughs> ลื่น ก็มีนี่สตรอเบอรี่ แล้วก็มีไอศครีมใส่ไอศครีมไปเลย เฮ้ยมันจะตกหล่น
มีเข้าไปกินแทน
บิงซูคอนเนอร์นี่นะคะ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ในตัวเมืองค่ะ ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีค่ะ โรงเรียนที่ลูกชายอยู่นะคะ
เป็นคนที่กินสตรอเบอรี่สองตัวต่อครั้ง
ใครที่แบบว่า
ลงมา
รับลูกแล้วนะคะ แล้วก็ อยากหาอะไรเย็นๆทานนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะบิงซูคอนเนอร์ค่ะ อะไรอะเอานมใส่นม
น้อง กินอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ้วน
มาแล้วมาแล้ว
สตรอเบอรี่ พอคนพูดว่าจะกินเดี๋ยวอ้วน
เป็น นมแล้วอร่อยอ่ะ ถ้าจะเอาเจลลี่เหรอ กินยากเนาะ นี่ไง
ทุกครั้ง
นี่ ส่วนแม่เอาอันนี้
วัตถุ ไม่
สำหรับเมนูที่นี่นะคะ ก็มีเยอะมาก บิงซูโอริโอภูเขาไฟนะคะ มีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กไซส์ M เนี่ย 99 บาท ไซส์ L เนี่ย 179 บาท นะคะสำหรับที่อันนี้สั่งมานะคะ ก็คือไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือทาน 2 คนได้เลยค่ะ บิงซูคอนเฟลกนะคะราคาเท่ากัน บิงซูช็อกโกแลตบราวนี่ บิงซูช็อกโกแลตกล้วยหอม บิงซูบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลต บิงซูปาร์ตี้นะคะ
ส่วนบิงซูปาร์ตี้นี่มีราคา 259 บาทนะครับ
259 บาทส่วนอย่างอื่นก็จะเป็น ML เหมือนกับ บิงซูสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะ พวกผลไม้บิงซูนะ ก็จะมีบิงซูสตรอเบอรี่ บิงซูบลูเบอรี่ กีวีบิงซูนะคะ บิงซูแคนตาลูปนะคะ บิงซูแตงโม บิงซูลิ้นจี่ บิงซูทุเรียน บิงซูเลมอน บิงซูผลไม้รวม บิงซูลำไยก็มีนะ ก็บิงซูแบล็คเบอรี่ก็มีค่ะ ขนมปังปิ้งก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนย
Love ชีส
แล้วก็ปังชีส toast ปังชีสยืดมีค่ะ แล้วก็บิงซูมัสเมโร่ บิงซูปีโป้เยลลี่นะคะ บิงซูซานต้า บิงซูหน้าหมี บิงซูขนมไทยก็มี วันหลังเรามาชิมบิงซูขนมไทยดีกว่า
มันมีอยู่
แต่สิไม่ชอบขนมไทยอ่ะ
ชอบอร่อย อร่อยอยู่แต่
เหรอ ครั้งหน้ามากินบิงซูขนมไทย บิงซูทะเลอ่ะ
บิงซูเคยบิงซูทะเลบิงซู
ก็ต้องใส่กุ้งใส่ปลาหมึกงี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บิงซูทะเลมันนั้นแบบ เป็นธุรการ
บิงซูนมเหนียว ชาเขียวคิดแคท อันนี้เมนูใหม่ โอ้ยเราไม่ได้ชิมเลยเนาะ
เมนูแนะนำ
ก็มีพวก honey toast สตรอเบอรี่ toast ช็อกโกแลตลาวา สตรอเบอรี่ toast toast มะม่วง toast ขนมไทย ช็อกโกแลต toast นะคะ ไอติมนะจะมีช็อกโกแลต ซันเดย์ ช็อกโกแลตดูโอ ซันเดย์รอยัล บลูเบอรี่ซันเดย์ banana split little snowy สตรอเบอรี่โรแมนติกทิป โอ้ยมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ สำหรับเมนูทอดก็มีนะคะ มีทอดรวม ชีสบอลมันม่วงค่ะ ไส้กรอกทอด เฟรนช์ฟรายนักเก็ต แล้วก็เฟรนช์ฟรายชีสค่ะ อันนี้เมนูที่แบบเด็กๆชอบอยู่แล้วเนาะ ครั้งหน้ามากินกัน อันนี้ก่อน อร่อยกินหมดมันเนี่ย
นั่นสิ
จริงมั้ยเนี่ย ไม่หมดจริงเหรอ
จริงจริงหมด เกลี้ยง
คือแบบว่า ขนาดมิวสิกยังแบบว่าเหมือนแบบ
เอาไปฟรีอีก
จะกินไม่หมดเลยนะคะเนี่ย
ไปฟรีอีทแหลกนะแม่
แต่ว่ามันเยอะมากฮะ อ๋อ
ฟรีอีท
สตรอเบอรี่ อะไรนะไอศครีมยังไม่ได้กินเลยเนาะ จะไม่อ้วนยังไงล่ะอ้วนเอ้ย
บอกไม่อยากกินตั้งลูก
จริงๆถ้าไซส์ M ก็น่าจะพอ
น่าจะ
น่าจะพอดีนะ <laughs> พี่สั่งไซส์ M มา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Jarukun channel ด้วยค่ะ คลิปต่อไปจะพาไปกินอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ